สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาทำวิธี พาสอน วิธีทำชุด นี้นะครับ นี่ชุดนี้ เดี๋ยวนะนี่ชุดนี้เป็นชุดนักบวชนะถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นชุดนักบวชแต่ผู้หญิงจะเป็นชุดสีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปผู้ชายไว้ให้ตอนต้นในหน้าปกคลิปแล้วกัน โอเค เงื่อนไขในการทำเฟสนี้คือ ในการได้ชุดนี้ มันจะมีเฟสแต่ว่า มันต้องมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงคือ นี่คุณต้องมาตรงนี้นะ จากจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ข้างซ้ายบนนี่นะครับบนนี้แล้วก็ต้องตีป้อมนี้ให้หมด เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนตีหมดนะ เพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวครับ หลังจากจัดการ จัดหมดแล้วใช่ไหมครับมาเปิดกล่องใช้พลังงาน20ก็ได้นะเพื่อให้ชัวร์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เปิดมันจะเฟซจะขึ้นไหมโอเคแล้วหลังจากเปิด ให้เราวาร์ปกลับมาที่บ้านเกิดเรา จะตรงไหนก็ได้นะ สภาพหมู่บ้านผมไปแล้วนะเพราะงั้น ใครสวยๆก็ไอ้นี่นะครับ <laughs> อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะใครยังไม่โดนเผาอ่ะ ก็ ถ้าเราเดินมาเราๆเนี้ยแถวๆเนี้ย หรือจากฝั่งโน้นอ่ะ นี่แถวๆนี้ก็ได้ มันจะมีเฟส encounter ขึ้นมา เป็นเฟสนี้ นี่ เฟสนี้จะมีเวลา2 วันในการทำถ้าคุณไม่ทำมันจะหายไปสักพักหนึ่ง หรือถ้าใครยังไม่ขึ้นลองมาดูทุกวันเดี๋ยวเฟสมันจะขึ้นเอง เพราะเฟส encounter มันจะมีเรื่องเวลาในการขึ้นนะครับ ขอกดแท็กเลยแล้วกัน เมื่อเข้ามาถึงจะมี NPC 2 คน กับคนเยอะๆให้เข้าไปคุยครับ แล้วก็ทำเฟสนี้ไปเลย ผมขอกอนะ เหมือนชวนคนนะครับ ทีนี้ก็ต้องว้าไปตรงโน้น ไหนดูซิว้าไปไหนตรงนี้ ใกล้ๆสุดคือตรงนี้หมู่บ้านนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอบินไปนะเพราะมันสูงอยู่ ใครไม่บินก็ปีนเขาไปเองนะครับ โอเคมาถึงก็คุยกับคนนี้ น่าจะให้รักษานั้นดูแล้ว อ๋อ ให้ไปตรงนู้นเหรอ น่าจะให้รักษาคนป่วยหลายคนแน่เลยเฟสนี้ผมว่าผมคุ้นๆอยู่นะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ที่เรียกผมมาเจอหมีเหรอ โอ้เรามีคำรามใส่ โหพี่เรียกผมมาเจอหมี อ๋อโดนหมีทำร้ายแล้วให้เราไปปราบโอเคเข้าใจเข้าใจ แล้วคงรักษาสินะ คนหมี ไปตรงนู้นต่อเหรอ บินน่าจะได้มั้ง ค่อยๆลงค่อยๆลงโอเค ได้ระยะแล้วลงได้ อย่าบอกนะมีเล่นเพลงด้วยอะ โอเคเล่นเพลงใส่ ผมขอตัดได้ไหมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวลิขสิทธิ์อ่ะ โอเค เล่นเสร็จแล้ว เราไปตรงกับหมู่บ้านปะ อ๋อตรงหมู่บ้านโอเค ผมจะพยายามพูดให้ช้าลงนะครับเห็นมีคนบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง เพราะผมพูดไวไป เคยนี่แล้วนะพยายามพูดช้าแล้วนะครับแต่ว่าบางทีมันติดพูดเพลินแล้วก็เลยกลับมาไว ตรงนู้น ไปเลยไปเลย ไหนทำอะไรเอ่ย นั่นมันไก่แล้วก็ของว่างเปล่าไม่ว่างเปล่า ของว่างเปล่าไม่ว่างเปล่าไก่ไก่ เดี๋ยวนะ ต้องรหัสลับป่ะเนี่ย ของระยะว่างเปล่า เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูโค้ดอะ โอเคถือหอกแล้วก็มาเอาปุ๊บ ต้องเข้าใจก่อนว่าผมเล่นสายงาดาบใหญ่อะมันโดด2ชั้นไม่ได้นะครับ เลยต้องสลับเป็นอาวุธอื่นนะ โอเค ไหนดูซิ เพชรยาวอยู่นะเนี่ยตอนแรกนึกว่าสั้นๆ เฮ้ยเดี๋ยวเราโดดทำไมเนี่ย เหมือนนั่งดูบรรยากาศนะ ใช่ไหม เกือบเหยียบคน สวัสดีครับพี่เป็ด รอฟังรออยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง แล้วจับตาดูเป็นเวลา2 วัน 2 คืน จะเริ่มรู้สึกแย่แล้วอะ เฮ้ยทำรายการหลอกเราเหรอ ชึบ เราเซเวอรี่บริการได้รับเจอกับเลดี้ซาว โอเคมาเจอคนนี้ สู้ปะเนี่ย ผมว่าสู้แน่เลยอะ หัวเราะแล้วก็กระซิบบางอย่างในหูคุณ จากนั้นก็ปล่อยคุณไว้เบื้องหลังในบุ๊ก <laughs> ก็เอาของเหรอ ก็ที่เราบุกมานี่หว่า ใช่ไหมที่เรามาทำลายตอนแรก เหมือนมาเคลียร์ก่อนอะ ได้แล้วชุด ง่ายอยู่นะเฟสเนี้ย ไหนดูซิขอดูชุดหน่อย สวยอยู่นะ มีคนใส่เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ผมขอใส่ชุดตัวเองก่อนแล้วกัน โอเคครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ ก็จะต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีคลิปจากเซิร์ฟจีนสลับกับเซิร์ฟนี้ เพราะว่ามันมีเฟสของเซิร์ฟจีนมันจะมีอัปเดตใหม่ใช่ไหม แล้วก็จะมี พวกเนื้อเรื่องบางอันบางเฟสผมจะทำไว้ล่วงหน้าก่อน เพราะว่าเอาจริงก็ตอบคำถามอะไรบางอันมันไม่ต่างกันหรอกครับ แค่ว่ามันต่างกันแค่ว่าอ่านรู้เรื่องไม่แค่นั้นแหละ แต่ว่าการกดการอะไรมันก็เหมือนกันอะ โอเคครับ ส่วนนี้ขอไปก่อนนะครับ เจอกันครับ